วันนี้มาเดินเล่นที่อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์น้ำขึ้นสูงเลยนะท่วมมาถึงป้ายท่องเที่ยวแต่ก็ยังเดินชมรอบๆได้อยู่ระหว่างทางเจอเห็ดดอกเล็กๆขึ้นตามพื้นแสงตกลงมาพอดีเหมือนธรรมชาติมันตั้งใจให้ถ่ายอะนะเจอก็ถ่ายตามคอนเซปต์แหงนหน้ามองก็เจอนกหลากหลายตัวอยู่ที่ว่าเราจะกดมาทันไหมแค่นั้นแหละสวยหน่อยก็นกกระเต็นใหญ่ธรรมดาที่อยู่ในเนี้ยร้องโวยวายแต่ไม่เคยได้ถ่ายได้แบบดีๆแบบนี้สักทีวันนี้ไม่รู้เป็นอะไรมาเกาะใกล้ๆให้ถ่ายแล้วมาในส่วนของอุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ดเนี่ยแน่นอนว่าจะต้องเห็นจระเข้ที่อยู่ในพื้นที่เปิดสามารถเดินชมได้โดยทิ้งระยะเหมาะสมก็จะไม่มีอันตรายอะไรเลยได้สังเกตพฤติกรรมธรรมชาติได้อย่างดีมีเจ้าตัวเล็กมานอนอาบแดดให้เห็นคู่กับดอกไม้เล็กๆดูไม่ดุร้ายแต่แน่นอนว่าฟันแหลมคมอย่างนี้ก็คล้ายๆกับลูกหมาลูกแมวที่เพิ่งออกมายังไงก็ไม่น่าเข้าไปเล่นนั่นแหละทั้งหมดนี้บันทึกภาพเมื่อวันที่ 15 ตุลาคม 2568 ที่อุทยานนกน้ำบึงบอระเพ็ดจังหวัดนครสวรรค์นะครับ